ความรักเรื่องที่ไม่โอเค
ช่วงมัธยมค่ะ เหมือนตอนนั้นเราก็ยังเด็กมาก
อ๋อช่วงมัธยม
เรายังแบบว่า คือคบกันมา 4 ปีค่ะ แต่สุดท้ายเราก็รักษากันไม่ได้ สุดท้ายมันก็ต้องเลิกกันอยู่ดี ที่จะจำแต่สิ่งดี
ทำไมคะถึงได้เลิกกันคะ
ก็มีเรื่องผู้หญิง ตอนนั้นเราประสบอุบัติเหตุค่ะ ให้กำลังใจเราแบบมาดูแลเราทุกอย่าง
วันนี้เราอยู่กับคุณกิ๊ฟจิดาภานะคะ เพื่อนของดิฉันเอง เนื่องในวันวาเลนไทน์นะคะ เราก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะแบบถามเพื่อนของตัวเองว่าความรักใน
ขอแบบไม่เปิดเผยดีกว่า
เรื่องที่ไม่โอเคและไม่อยากจดจำนะคะ คือความรักครั้งไหนและคนที่เท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้เล่าได้หมดนะคะ
<chuckles>
แล้วก็อีกข้อที่2ก็คือความรักที่ชอบมากที่สุดและอยากมีอีกครั้งหนึ่งเรามาถามข้อแรกเลยนะคะ
เรื่องความรักที่ไม่โอเค ต้องเท้าความก่อนนะคะว่า <chuckles>
ค่ะ ช่วงนั้นเกิดช่วงไหนคะเกิด
เป็นช่วง น่าจะเป็นช่วงมัธยมค่ะ เหมือนตอนนั้นเราก็ยังเด็กมาก
อ๋อช่วงมัธยม
เรายังแบบว่าไม่รู้ว่าความรักมันคืออะไร รู้แค่ว่าอยู่ด้วยกันมีความสุข อะไรอย่างงี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ก็แบบ ตอนนั้นก็ puppy love มาก ก็คือมีแฟนคบกันมา 4 ปีค่ะ แต่ก็
โอ้โฮ4 ปีเลย
มันก็จะ ใช่ค่ะ มันก็จะมีทั้งช่วงดีและไม่ดีนะคะ เอาเป็นว่าเลือกช่วงไม่ดี ช่วงไม่ดีก็คือจะมีช่วงหนึ่งอะค่ะ คือแบบว่าเหมือนแบบก็มีเรื่องผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอแบบเราจับได้เราก็ทน อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเข้าใจอารมณ์แบบตอนเด็กไหมคะ
เข้าใจค่ะเพราะ
แบบมันก็คิดแค่ว่า
<clears throat>
อยากมีเขา อยากอยู่กับเขาแต่เราไม่ได้นึกถึงแบบว่า
ใช่
จะเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้นึกถึงสิ่งรอบข้าง ไม่ได้นึกถึงว่า เออ ตัวเองต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง
เออ
รู้แค่ว่าขอได้อยู่ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอสุดท้ายพอแบบว่าโดนเขาแบบทำร้ายจิตใจเรื่อยๆ
เข้าใจค่ะ
เรื่อยๆ เรื่อยๆ อะไรเงี้ย
อืมสะสมเนาะค่ะสะสม
ใช่ค่ะมันก็เลยถึงจุดที่เราต้องพอสักที ก็แต่ก็พอได้ไม่นานก็กลับไปหาเขาเหมือนเดิม
อืม
ทนเขาค่ะ สุดท้ายพอมันมีเรื่องห่างกันปุ๊บ เขาก็มาบอกเลิกเรา แล้วเขาก็ไปมีคนใหม่ เราก็เลยรู้สึกว่า เราจะไม่ทำอย่างงี้กับใครอีกแล้ว แบบ
อืมเราจะพอแล้ว
จะไม่ทนแบบนี้กับใครอีกแล้ว ถ้ามีความรักอีกครั้ง ประมาณเนี้ย
เอาสรุปง่ายๆนะคะว่าเรื่องนอกใจค่ะไม่โอเคในเรื่องนอกใจนะคะ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นช่วงล่าสุดค่ะ <chuckles>
ช่วงล่าสุดเลยเหรอคะอุ๊ย
อันนี้เป็นแฟนเก่าเราค่ะ เขาก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีแหละค่ะ แต่ว่าเรื่องดี ๆ ที่เราจำมาก็น่าจะเป็นตอนช่วง ตอนนั้นเราประสบอุบัติเหตุค่ะ แล้วเราอยู่โรงบาล เขาก็มาดูแลเรานะคะ แบบมาเฝ้าในวันที่เราผ่าตัด อย่างเงี้ย เขาก็มาอยู่กับเรา มา
อืม
ให้กำลังใจเรา แบบมาดูแลเราทุกอย่าง ทั้งเรื่องของการอาบน้ำ เรื่องของการดูแลนู่นนี่นั่น แม้กระทั่งเราออกโรงบาล เขาก็มาดูแล มาป้อนข้าวป้อนน้ำ เรารู้สึกว่า เขาให้ในสิ่งที่เราแบบ
อุ๊ยดีมากเลยอะ
ไม่ต้องขออะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า เรา เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการ แต่สุดท้ายเราก็รักษากันไม่ได้ สุดท้ายมันก็ต้องเลิกกันอยู่ดี
อุ๊ยเดี๋ยวยกขอพูดก่อนนะคะเอาจริงๆนะทุกคนที่แบบเป็นท่านผู้ชายนะคะการที่คุณแบบดูแลผู้หญิงอะไรแบบนี้ มันคือเรื่องที่ผู้หญิงแบบชอบและอยากมีแบบนี้มากเลยนะคะแบบดูแลเราแบบดีทะนุถนอมเราแบบทุกอย่างที่แบบสามารถทำให้เราได้อะทุกคนมันดีมากเลยนะคะพูดต่อได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะการที่เราแบบได้รับความอบอุ่นโดยที่เราไม่ต้อง
ใช่อบอุ่นค่ะ
ร้องขอมันดีมากนะคะแบบอย่างเลิกงานอย่างงี้เขาก็แบบว่าเขามารับได้ไหมนู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่ามันดีต่อใจเรามาก
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็เลิกกันไปเราก็เลือกที่จะจำแต่สิ่งดีๆ
ทำไมคะทำไมถึงได้เลิกกันคะ
<chuckles>
พอจะตอบได้ไหมคะ
อืมค่ะ <chuckles> มันก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีค่ะก็ถ้าจบกันก็ต้องเป็นเหตุผลไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
เขามีเรื่องดีแต่เขาก็มีเรื่องไม่ดี อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็ขอไม่พูดแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่
อ๋อ อ๋อค่ะโอเคค่ะ เราจะไม่แบบเจาะลึกขนาดนั้นนะคะว่าเลิกกันทำไมพอ
ใช่ ขอ
ถามให้ได้แค่นี้นะคะทุกคน
ขอจดจำแค่เรื่องดีๆก็พอค่ะ
มีอะไรฝากถึงผู้ชายในอนาคตของคุณไหมคะ
Welcome Welcome จบค่ะ <chuckles> คิดไม่ถึงคิดว่าจะฝากคำคม <chuckles> อันนี้คิดว่าจะฝากคำคมไม่แบบ
ไม่ถึงว่าจะพูดแบบนี้
Welcome จบ เอาไหมนะเดี๋ยวจะเอา story ลงให้ได้พูดนะคะ
จะจบคลิปแล้วนะคะคุณกิ๊ฟจิดาภามีอะไรฝากถึงผู้ชายในอนาคตหรือเปล่าคะ มีอะไรจะบอก
Welcome <laughs>
คุณกิฟก็ได้
เธอว่ามัน
<laughs> พูดกับแฟนในอนาคตเสร็จเรียบร้อยนะคะงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากไปติดตาม IG คุณกิฟจิดาภาด้วยนะคะ
อุ๊ย มันโป๊ะ
ขอบคุณค่ะ
มันโป๊ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย